ล่วงล่วงล่วง ฝาดติดปากเลยพี่ ฝาดแล้วผมลองกัดดูอะ
กอทั้งกิ่งเลยอ่ะ
กระไดก็ได้เหรอ
เออนะไม้มาเลย
ง่ายจังเลยนะพูดอ่ะ กินโคตรแข็งอ่ะ
<laughs> ดูดิ
ย้อนอ้อขึ้นก็บอกขึ้น ทางโหดเหรอ
อันนี้โอเคเครื่องเครื่องยังฟิตไง
นี่คือพี่รอของนะ
นี่
น่ะ
ตัวเปิดครับ
ของน้า
ของหน้าครับ
อันนี้ของน้า
พี่อยากเต็นท์นอนได้นะเนี่ย
อันนี้ของน้า
ถ้ามันนอนเฝ้าผม
ยังได้
ถ้าเต็มเต็มนี่แล้วก็เขาเจอฉันนี่ผมหาแบบแบบนะ
ต้นมันมีไหนไปเลย
เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยครับ
ต้นอะไรมาเนี่ย โอ้ใช่โอ้ยยังขึ้นหาเลย
สอยเหรอพี่ ขึ้นไปแล้วสอยเหรอ
เด็ดคอยไม่ได้
ขึ้นไปเด็ด ขึ้นไปเด็ด
เด็ดเลยค่อยๆเด็ดเลย
อือหือโอ้โห
ใส่ถุงค่อยๆวาง
ครับ
ช้ำไม่ได้
ไม่ได้อีก บอบบางเหลือเกิน มีการลาดลาดคอนกรีตด้วยนะเนี่ย โอ้มีรอยมอเตอร์ไซค์พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
ผมเนี่ย ถ้าผมมาเนี่ยผมขึ้นไปข้างบนนั่นเลย
ร่วงเยอะเหมือนกันเนาะ
เอาบันไดก่อน บันไดกับผมกับที่อยู่นั่นแหละ
ครับ มันร่วงเพียบเลย
เหนื่อยกว่า
มีผัดเลิศนิดหน่อยนะคะ
เลิศแล้วอะไรคะ แปลว่ามื่นเหรอ
แปลว่ามื่น ผัดเลิศคือมื่น
มื่นคืออะไร
ดูชื้นเหมือนชื้นยกดูอ่ะยกท้ายเขาออกมา นั่นนั่นนั่นที่ต้นไม้ฮะ ฮะ
แมงก็เยอะ นะครับเจ้าที่ป่าไม้ ระวังคันด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้
วรัตภูมิ
เมื่อกี้นางนั่งหลัง
เมาหัวขนาด
จัดสปอนเซอร์ไปหนึ่งขวด
รถมันเบี่ยงไปเบี่ยงมา
ปุ่นไอคืนบุรปุ่น
เออเขายกไปเลย มาพี่ลองไปไหน อ๋อที่นี่สุมไฟได้ตัวโอ้มานอนในนี่มันยุงโคตรหอกเลย
นอนมาก เห็นว่าว่าต้นมันร่วงมันต้นเลย
ดูทางเดิน อือหือ ผัดเลิศได้นะเนี่ย
ไอ้
โอ้
ระวังเนอะระวังเนอะ
เนี่ยเหรอใช่โอ้ยเนาะ
นี่ เงียนดูก่อนละ
เนี่ยดูเนี่ยอุ้ยสวยอ่ะ
ไหน
ป่าดิบชื้นขนาดไหนดูเนี่ย
ขึ้นตัวก่อน
ฮะขึ้นตัวเลยกะ
แล้วว่าอย่าทายบัดละ
ถ่ายไปได้ปะกะ ลองให้เอาขึ้นตัวอ่ะอันนี้อ๋อนี่ต้นน้อยอยู่เนาะเออฮะมันจริงๆมันก็เหลืองแล้วนะ
เหลืองละ
อุ้ยเนี่ยมันเก็บได้หมดกันเนี่ย
มาได้มดกูแกนเจ้า มันต้องไซส์เอาตามว่าแกนใดดีหรือ
แล้วพี่ลองเนี่ยได้เก็บมันก็ดีล่วงลงไปหลุมบุญน่ะ
เก็บใส่ถุงมันจะมีถุงที่ใส่เขา
ขึ้นเลยอ่ะเอา
เขาคือเขาคัดบนต้นเลยแล้วเอาแกนดีใส่นี่แกนบดีขวางอย่างเดียว
กิโลตัวใดหาภาพนี่
ตอนนี้สิบห้าบาท
ก็มันก็ลำบากในการขึ้นในการเก็บเนาะ
เจ้า
แพงหน่อย
มันจะสู้ได้เงินกว่าอันนั้นต้นเนี่ยหมด
ถ้าฝนตกก็เก็บมาได้เนาะ
เจ้า
เอาตะขอกะ
เม่น
เคยตกกันไหนพี่
ฮะ
เคยตกก่อ
บอกเลยเจ้า
โอ้เก่งอ่ะ
แล้วก็ให้โจ๊กตัวให้
ไปเรียกตกตกมาแบบพอมีหลุมดอยมาแหมเนาะ
จ้า
ก็มันอยู่ป่ายมันไม่ร้องยังไงเอามานะโอ้ก็กิ่งมันมาอันเลยกะ ใส่เอาเลย
หลอกคัดเลยแกนใดดีเขาขอเก็บเอา
แล้วก็ก้อยๆใส่กะ
เจ้า ปล่อยย่อนลงไปในถุง ปล่อยเอาใส่
เหมือนมัน
พยายามบอกให้มันจำ
มันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดเนี่ย
บดีเจ้า
ถ้ามันมีจุดสีดำหน่อยก็มาเอาอีกอะค่ะ
เอาแล้วเจ้า ต้องเอาที่มันเหลืองอย่างเดียวเลย
พี่พี่ลองมันออกเองธรรมชาติกะหน่วยมันนะค่ะมันต้องใส่ยาใส่สารใส่ยาสักอย่างเนี่ย
ต้องใส่อย่างเจ้าออกธรรมชาติของมัน
อ๋อ แต่ว่ามันก็ต้นหนึ่งก็ใช้ได้กับกี่ลูกเองเนาะ
เจ้าเนี่ย
ท่าน
ต้นนี้
เสียดายอ่ะ
เนี่ย
เสียดายเนาะนี่เนาะ
จะได้อยู่เจ้าแกงจัดไงจัดไง มันเป็นหอยแมลงวันทอง
นี่เนาะแกนนี่ดีอยู่กันอ่ะเหมือนจะดีอ่ะแกนเดียวน่ะ
สนใจจะขึ้นด้วยกันกะ
โอ้พอเลิศก็ค่ะ
<laughs> ขึ้นละม่วนนะอยู่บนนี้นะเย็นดีนะ
ถ้าตกลงมาเอิกนี่ได้ไปแต่สติละ
โอ้โหกิ่งเล็กมากเลยนะพี่ขึ้นไปอ่ะ พื้นที่ชันมากครับ กว่าจะได้แต่ละลูกเนาะพี่เนาะ
อะไร
เสี่ยงด้วยเนี่ย ไอ้อย่างสุกคาต้นเรากินไม่ได้เหรอ
กินก็ได้ครับแต่ลองชิมดูมันฝาดนะ
อ๋อยังไงก็ฝาดเนาะ
ครับต้องหมักไว้เจ็ดวัน อันนี้ไม่ดีอ่ะ
ครับพี่โยนมาทางผมเลย ที่ร่วงไปก็เยอะเหมือนกันเนาะ
ที่มันร่วงนี่ผมเอาเอาทิ้งนะมันไม่ดีนะ
ครับ ที่ร่วงนี่คือทิ้งอย่างเดียวนะครับเป็นอาหาร ของกระรอก กระแต
ไม่ดีมันเน่าเสียแมงวันทอง
อ๋อโดนแมงโดนแมลงวันทองเจาะ
เจาะ
โอ้โหร่วงร่วงร่วงกราวเลยครับ
มันไม่ดีเลยนะ
โอ้โห โอ้โห ได้ยังไม่ถึงห้าลูกแล้วมั้งพี่
ประมาณนี้แหละ
<laughs> ไม่ง่ายเลยนะครับการเก็บลูกพลับ
มันไม่ดี
โอ้โห ผมเห็น ทิ้งเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งนะพี่
ของมันไม่ดีอย่างเงี้ย
ครับ
เรียนเลย
ร่วงร่วงร่วง
ไม่ดีอ่ะ
โอ้โหร่วงร่วงร่วง นี่ครับคือที่ใช้ไม่ได้ครับ มันไม่ดียังไงพี่ นะครับพี่เขาบอกว่าไม่ดีทิ้ง
มีวันทองเจาะ
อ๋อน่าจะเป็นตรงนี้นะดำๆเนี่ย อืมฝาดครับ อือหือ ฝาดติดปากเลยพี่
อะ
ฝาดแล้วผมลองกัดดูอ่ะ
ปาดอ่ะ มันกินไม่ได้นะ
ฝาดแบบติดฟันติดปาก
ลืมไม่ลงเลยอ่ะ
แต่ลูกมันเหลืองเหมือนแบบพร้อมกินเลยนะแต่มันกินไม่ได้อ่ะ ใช้อุปกรณ์เสริมครับใช้ตะขอยาว ขอสั้นไม่ถึง
ไม่ได้ เราจะขึ้นทุกวันก็ไม่ได้
กี่วันเก็บครั้งอ่ะ
ตก
ฮะเพ่
อะ
กี่วันเก็บครั้งอ่ะ
เราจะขึ้นทุกวันวันนี้ก็ขึ้นวันพรุ่งนี้ก็ขึ้นมันลืนก็ขึ้นไม่ได้มันฝนตกอ่ะ
อ๋อ
ฝนตกก็เสียอีกละ ต้องวัน
มันมันไม่ชอบฝนเลยเนาะ
ครับ
แต่อร่อยนะลูกพลับเนี่ยอร่อยมากเลย ต้นลำต้นมันเล็กอะแต่สูง เสียบกิ่งเอาเนาะ
เสียบ ครับเสียบต้นเลย
ต้นมันเป็นต้นอะไรต้นเดิมมันอะ
ต้น
พญาลือแล้วเราก็เอากิ่งลูกพลับมาเสียบ
ครับ ครับ
เพราะว่าต้นในนั้นพญาลือมันแข็งแรงเนาะ
ครับ
จะย้ายไปต้นแล้วครับ หนึ่งกระสอบ โอ้ที่เสียไปถ้าไม่เสียก็เต็มกระสอบเนาะ
เต็มแล้วครับ ได้ประมาณสองสามถุงนั่นแหละ
ครับ
ติดออก
พี่ส่งเขาโลเท่าไหร่อ่ะ ขายยังไงอ่ะตอนส่งเขา
กิโลตอนแรกกิโลยี่สิบห้าบาท
ครับ
แล้วตอนนี้กิโลยี่สิบบาท
โอ้โหลงมาอีก
ถ้าเขาเอา สามถุงร้อย
น่านสามถุงร้อย
เอ้ยสามถุงห้าสิบ
ครับ อันนี้ฝนตกก็พักกระท่อมนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ ค่อยๆ
คุณหนูจริงๆลูกพลับนะ บอบบางเหลือเกิน
สองครั้ง
ไอ้ตะกร้าที่แบกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพี่
อันนี้เขาเรียกว่า
ก๋วยปะ
แจกครับ
แกะ
แจก
แจก
ครับ
จอจานนะนะแจก
คำเมือง แจกแจก
แจก
คำเมืองเรียกว่าแจก
ครับ เอาจนเต็มเลยเนาะ
เอาเปียงเลย
ครับ ไปต่อเลยพี่
เอา โอ้โห
ต้นหนึ่งมีเจ็ดหลายหน่วยแต่ว่าเลือกเอาแล้วก็บ่จ้าหาได้หมด
เลือกเอาเฉพาะที่เฮาบะหมี่ห้อยตำนี้บะหมี่ห้อยอะไรอย่าง
ถ้าฝนตกอ่ะมันจะเสียหนักอยู่กะ
ฮะ
ถ้าฝนตกใส่มันเกี่ยวก็
เกี่ยวเจ้า แต่ช่วงที่มันซุกใหม่ๆนั่นจะมันจะแบบบ่เสีย
ขึ้นมาเก็บกี่รอบกันละพี่อ่ะ
ในส่วนนี้
อืม
ประมาณสองสามรอบสมมติละ
อ๋อมัน อันนี้มันมีแล้วอ่ะมัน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 หน่วยแล้วเนาะ
มาหน่วยแล้วเจ้าอันนี้รอปีหน้าเห็น
กาแฟนี่พี่เขาปลูกเอาอ่ะ
ฮะ
นี่ปลูกคนเดียวกันค่ะ
เจ้า
มันมันอยู่ได้เมินกว่าต้นหนึ่งอ่ะ
อะหยัง
ต้นกาแฟเนี่ย
อยู่ได้หลายสิบปีเจ้า
ต้นเดียวแล้วนะ
เจ้า
ก็ออกผลผลิตเรื่อย
เจ้าออกผลผลิตเรื่อยๆ
ๆจริงหน่วยมันเต็มต้นนี่ได้น่าขนาดนั้นเนี่ย เสียดายที่มันเสียเฮ้ย
ไงอ่ะ
อยู่ เราก็นั่งมก
ขนาดอีนะเอามือแมนเอามาหน่อยเดียวเลยจี้เต็มนิ้วนี่ว่ะ
ตอนก่อนที่ปอแจกไปละ
เอาเต็มถุงแล้วเขาเอามาใช้นี่ เดี๋ยวกับแบกลงไปลุ่ม
อ๋อแต่เบรกขึ้นมาตะกี้
เจ้า เพราะว่าคือเขาเอา
ต้นหนึ่งมีนักขนาดแต่ได้น้อยเดียวอะ
เสียมันร่วงมันเสียเยอะ
มันเสียค่ะ
นิดนึงก็ไม่เอาแล้ว
เพราะว่าเขาว่าถ้าพี่ว่าเขาว่าถ้าหมางามก็มาเอาอ่ะ
อืม
อืมนะมันจะง่ายๆนะ
ง่ายเลย
มางามก็มาเอาแล้วเป็นแมลงวันทอง
แมลงแมลงแมลงวันเจาะ
ดำๆน้อยเดียวก็มาเอาเจ้า
แมลงวันทองด้วยนะ
ไม่ใช่นางวันทองนะแมลงวันนะ
แมลงวันทอง
ตั้งไหนง่ายง่าย
คือล่ะ
คือละ
ปิด
โดนมดโคกนะว่าอย่าง
หมดกะ
ว่าอย่างบง
หมดตะกี้โดนอีโว
พี่พอเหรอ
พอแล้วสองหับ
สองหาพอ <laughs> ประสบความสำเร็จแล้วฮะ
จวนขึ้นต้อยกับขึ้นนะ
เอาขึ้นตัว
กดท่อ
ไม่ต้องวะเดี๋ยวห้องหาปอพลอมอ่ะ
อ่า
อึกลงลงหันไป
จวนขึ้นต้องขึ้นจะได้บรรยากาศ
ตกลงลงอ่ะออก แล้ว อันนี้มา จำลองเหรอจำลองทะ ลองมาเป็นชาวสวนดูเหรอ
อืมเนี่ยหยกชาวไร่
ไม่ดูด้วยมัน
เนี่ย
เออ
คนนอน
ทำแล้วกราฟิกนะทำมาเป็นชาวสวน
มาทำร่างกราฟิกวะ เฮ้ย ข้างนี่มีลูกโลแบบนี้นะ
ไหน
เนี่ย
ได้กะได้หมดละ
ไหนวะ
เนี่ยก็ข้างเนี่ยใบไม้บังมันเนี่ยฮัลโหล
ไม่เห็น
<laughs> ได้ไหมน่ะเอาลงมาก่อนเนาะดีไปดีผมเนาะ
เอาลงไปก่อน นี่ ได้กี่ลูกแล้วได้ห้าลูกแล้ว
เปิ้นมาเฮ้อเอาเอาโจ้งนะ
เออ มีสาวๆในหมู่บ้านยังโสดๆไหม
จะไปอยู่กะ
อืม
ถามว่าเปิ้นเอาก็
เอาลงมาก่อน
โอ้ มันจะตกอะเปิ้นกองก็เปิ้นกองนี่ไม่ใช่กะกองกิ่งไม่ใช่กะยกให้มันโน้มมาเกี่ยวหันไปลองทำอ่ะ
เอาไว้ลงเด้อเกือบหมื่นนะ
ครับ
ก็เห็นพี่ลองกองกิ่งมาหา
ต้องทิ้งอ่อนๆ
กองกองกิ่งเลยอ่ะไม่ใช่กองอันหน่วยมันร่วง กองทั้งกิ่งเลยอ่ะ
กระไดก็ได้เหรอ
เออนะไม้มาเลย
ง่ายจังเลยนะพูดอ่ะ กินโคตรแข็งอ่ะ
<laughs>
ลองเขาเลยเด้อ
ยกมันดีเด้อ
ได้แล้ว
อะไรก็ได้หรอ
มาได้ละ
ได้แล้ว
พอเนาะ
พอละ
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
หรือว่าหรือว่าเคยมาขึ้นลูกพลับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เดี๋ยวยกอยู่ตรงห้านกองมันมาได้เหรอฮะหน่วยจัดงามอ่ะ
เออได้อยู่
ได้ป่ะ
ได้อยู่
หน่วยจัดงามอ่ะ
เนี่ย
เราจะเก็บได้ป่ะ ฮะหน่วยจัดงามฮะ เอาเอาไอ้เปิ่นเก็บเลย
ไปไปให้เก็บ
ปล่อยมือไม่ได้ซะด้วย
ไม่เก็บได้
โอ้ อันนี้ก็ถอยหลังมาดูเลยนะอ้อเกือบละ
โอ้เน่าเน่าเน่า
ยกเป็นคนเก็บ
โอ้เน่าเน่าเน่า
ลงมาเลยหลุมหลุมที่เจออยู่
ย่ามกูอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs> เนี่ยยามอยู่ไหนวะ
เนี่ยกระท้อน
เดี๋ยวกระบอกขึ้นเลยนะพี่ลองอ่ะ
ใหญ่ๆงามๆได้ ย้อนอ้อขึ้นกับบอกขึ้น
ทำไมมันยากจัง
เลิกเว้ย
<laughs> ค่อยๆวางเนื้อมันช้ำแล้วมันกินไปได้ละ โอ้ อันนี้หยกเก็บได้
เก็บเอง นี่เนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าแมลงแมลงวันทองเจาะ
มาเอาเขามาเอาแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียลิ้นตรงเนี้ย
พี่มาเอา ให้เพิ่นดูก่อน
กินไม่ได้นะเมื่อกี้
อยากกินอ่ะ
เมื่อกี้ลองกัดดูแล้ว
เออโอ้ยอยากให้ยกกัดดูอ่ะ
ฟาดโอ้โหแบบ
กัดอันนักิกัดลูกนี่
มามากัดแล้วฟาด
กัดแล้ววะ
ฟาด
แต่เอาตัวว่าทำอยู่ด้วย โอ้ของของโยกอ่ะ
ไม่ลืมนะพี่
อืม
ไม่ลืมค่ะ
ลืมเมาคนเดียวนะ
ในป่ามีของกินเยอะแยะ
ถ้ามาตอนเช้าจะได้เห็ดด้วย
ได้ตังค์
นาน
ลึกๆไปถ่ายดอกเห็ดโคน
ที่ตักเจอเห็ด
อยู่ตรงไหน
ที่บ้าน
เมื่อเช้าได้ข้างล่างค่ะ
ครับ ได้ประมาณยี่สิบดอก
อ๋อแหล่งมีแหล่งมีเชื้อให้ เจอเชื้อมาแล้ว
แต่ที่ตักเก็บไปแล้ว
วันก่อนเขาได้ดอกหนึ่งเข้าหมวกอ่ะ
โอ้โห
เห็ดโคนอ่ะ
เนี่ยได้นะเนี่ยกลางเต็นท์อ่ะ
นี่นะ
เจ้า
ตอนเขาตอนเขาแก้ปลาปลาภูเขาอย่างเงี้ยมา น่าฝนตกมาเลยน้ำน้ำบกคุณอ่ะ
ไม่เอาไปค่ะน่ะ
ต่อไปข้างก่อน
เอาไปกำอันกะโอ้ยหาไป ใส่รถอ่ะ
ครับ
เจ้า
เอาถือเขาจะกล้องถือถือตามไปถือตามไปเออเรากล้องไป ตามไปเลย
ไม่เดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่เขาจะเอาไปก่อน
โอ้ใส่เสื้อมาตอนมา
ประมาณกิโลค่ะเนี่ย
ไหนครับ
น่ะ
ประมาณ
ประมาณสี่สิบกว่าโล
ไอ้คาดของยกเหรอ
ยังอยู่ใน
ก็ใส่ใน ถุงยางเลย ก็เสียบเสียต่อเราออกมาน่ะ
เย็นเย็น
ชอบมัด
มัดเพราะว่าจะเอาลงไปไง ถนนก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ
โอ้ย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 
กลัวแบบไม่ไหวโอ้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  กลัวท้อหรือกลัว
ดูยางยางวิบากเลยนะ เออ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 ร้องตลอดทาง
เออ
นี่ถ้าถ้าผมมาผมเอารถขึ้นบนมา
เออ ลอยรถ
ขึ้นบนก่อยไป
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เฮ้ยสมศักดิ์
ก่อก่อก็
นี่ให้ผม
ขี่
ให้ผมนั่งกับอ้อข้างนะผมข้างอ้อข้างนะ
ถึงเนี้ยครับ เดี๋ยวปล่อยเอารถเข้าไป
อันนี้เดี๋ยวขึ้นมาหับเนาะ
อ๋อไอ้ตัวแก่ต้นดอย
ครับผม
ไอ้กับเพื่อนต้นแก่
ปล่อยปล่อยแป๊บแป๊บแป๊บเดินไปก่อน
ครับครับครับอ่าเดินถ่ายได้
ไปเลย
ถ้าตรงไหนไม่ไหวผมเดินก็ได้พี่ ผมเดินก่อนดีกว่าเนี่ยอันตราย
บ้านไหนอ่ะ บ้านไหนมา
งานชันเกิน ฝากด้วยไหวแทงมือไปสองรอบแล้ว ไปกับเสื้อเลย โอ้โห ไป
มันขอห้องกลางเต็นท์นะก่อน
ก็คือเจ้ากลางอยู่กลางหา
นี่ค่ะลูกมัน
เพราะแต่ต้องถามเปิ้นก่อนเพราะเจ้าของเปิ้นอยู่บ้านดงพีพุ่นน่ะ
อ๋อ ไปไหนสิ อันนี้บ้านพักที่เราพักเลย